ลูแปง เปเล่ ขึ้นมาดูกล้องไอ้ลูแปง ไอ้ลูแปงขึ้นมาดูกล้องเร็ว เฮ้ยเปเล่ เร็วเมื่อกี้ยืดคอยังสูงเลยขึ้นมาเร็ว <laughs> ขึ้นมาเร็ว เร็วขึ้นมาเร็วโชว์กล้องหน่อย ไอ้หมูเอ้ย นี่มันนกหรือหมูเนี่ยทำไมมันอ้วนหนักจังเลยฮะ ฮะลูแปง ลูแปงเอ้ย ลูแปงเอ้ยฮะ โอ้ย <laughs> อ่ะเปเล่ นกหรือหมูเนี่ยฮะ ฮะ มันหมูหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฮะมันหมูแน่เลยเนี่ย ไหนดูดิโชว์ดิโอ้ยอ้วนตับเลย ลูแปง โอ้ย ลูแปงเอ้ย ใหญ่กว่าใครเขาเลยนะ เปเล่นี่เล็ก เล็กเลย แต่น้องมันอีกตัวหนึ่งในโคตรเล็กเลยนะ <laughs> นั่นนะเปเล่เปเล่ปะ ไอ้ลูแปงไอ้ตาสว่างนะ ป้อนไปแล้วเดี๋ยวกินพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวอาหารก็ไม่ย่อยอ่ะ นะ เดี๋ยวอาหารก็ไม่ย่อยอ่ะ ก็ จะมาบอกเรื่องอะไรนะ นกลูกป้อนนะ เราไป รับมาไปซื้อมาอะไรอย่างเนี้ยนะ ก็ เช้าเช้าก็ยังไม่ต้องกกไฟนะพอตอนกลางคืนเนี่ย เราก็ต้องกกไฟอ่ะอย่างนั้นนะ นู่นนะ แต่เดี๋ยวอีกหลอดนึงก็เปิดนะเพราะว่า มันมีหลายอันนี้ไง แต่ทีนี้นกลูกป้อนอยู่อ่ะอย่างไอ้พวกเนี้ยเพิ่งเอามาใช่ไหมอากาศมันเปลี่ยนเลยแหละ ก็เปิดกกไว้ทั้งวันได้ยิ่งดีนะ เพราะว่าสังเกตมาแล้วก็คือ เอาไปที่ทำงานให้เอาไปป้อนด้วยนะ อาหารจะย่อยไม่ค่อยหมดหรอกจะเป็นก้อนแข็งๆนะ แล้ว พอกลับบ้านมาเรา มากกไฟอย่างเนี้ยเช้ามาก็ ย่อยดีอะไรนะ ต้องขนคุมแล้วนะแต่เพิ่งหัดกินอะไรอย่างเนี้ยหรือว่ายังไม่นี้ก็ต้องกกไฟหน่อยนะแบบขนเพิ่งคุมอ่ะแต่ยังป้อนเสริมอยู่ก็ต้อง ให้กกไฟนะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไง ก็ เดี๋ยวนกมันก็จะไม่สบายแล้วก็ตายจากนะ โอ้ยไอ้อ้วนนะแม่ ไอ้อ้วนนะ ดูมันน่ารักมันจังเลยนะ แต่โตมานี่นะหูแตกนะ หูแตกนะ หูแตกไหม ดูแค่นี้ก็ยังห้าวนะ โตมาในหูแตกใครขัดใจไม่ได้นะ ฮะ รูแปง ตาโตเลยนะ เฮ้ยไอ้นี่จะนอนไหม เปเล่มันจะนอนแล้วไหม รูแปงก็นอนกับน้องไง <laughs> ไอหมาเอ้ยหมาเอ้ยฮะ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูความน่ารักของ เจ้านก2ตัว เจ้าหมู2ตัวดีกว่า โคตรหนักเลยนะ <laughs> อ้วนมาก อ้วนมากนะ นี่นี่นี่ นั่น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  <laughs> โอเคครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ